<laughs> เอาไงเอ้ย เออมีเสียงร้อง FC ฟังแล้วชื่นใจ ครับทำตาดีๆเอาไงเอ้ย ทำตาหวานๆเหรอ มาลูกมา มาหาแม่ มาเร็วมาเร็วเดินได้ไกลไม่ล้มเลยวันเนี้ย มาลูกมา เดินมาเดินมา หาแม่ครับ ตั้งท่าดีๆลูกโอ้ยตอนแรกเดินมาจากนู่นหน้าห้องน้ำเลยไม่ล้มเลย มาดีๆลูกมา ไม่นี่เห็นไหมใบบุญอุ้มเออใบบุญ <laughs> ใบบุญวิ่งให้ดูลูกมาลูกมาแล้ว จ้าจ๋าลูกใบบุญเหรอคะนี่แม่เตรียมของจะไปเช็ดตาให้น้องลูก เช็ดตาให้น้องน้องมาใหม่ น้องตัวหนึ่งมาใหม่ลายเหมือนใบบุญเนี่ยค่ะตาเจ็บ มาลูกมาไหนเดินโชว์หน่อยสิ ไหนโชว์หน่อยโชว์พ่อพ่อแม่แม่หน่อยเร็วๆไม่โชว์ซะนี่ <laughs> อาจจะใจเหรอใช่ไหมใบบุญ ใช่ไหมใบบุญ อาจจะใจเหรอ อาจจะใจเหรอลูกเอออาจจะใจเหรอลูกคนเก่งของแม่ ไปดูน้องก่อนนะ ไปดูน้องก่อนนะ อยู่นี่นะไม่ต้องเรียกนะครับ ไม่ต้องเรียกแม่นะ เดี๋ยวแม่มา เดี๋ยวแม่มาลูก โอ้ยหมูอาบแดด <laughs> หมูอาบแดดเหรอเอาหมูสมชัยอาบแดดเหรอลูก สมชัยอาบแดดเช้าๆนี่ดีจังเลยใช่ไหม ใช่ไหมลูก อุ้ยหมูอาบแดดหมูอาบแดด <laughs> เลี้ยงแมวได้หมู <laughs> เลี้ยงแมวกับได้หมูซะนี่ฮะ เลี้ยงแมวกับได้หมู ฮะขอทางหน่อยเออ <laughs> หนูจะไปไหนลูกจะไปไหนจะไปไหน ใหม่ๆจะไปไหน เออ ค่อยๆไปนะลูกค่อยๆไปนะ เออใบบุญน่ะลูกตามใบบุญเหรอคะ ใบบุญอยู่นี่ ใบบุญอยู่นี่ลูก หนูใบบุญอยู่ทางนี้ครับลูก เด็กใหม่ลูกเด็กใหม่ ตาเจ็บเหรอลูกหนูตาเจ็บเหรอครับ คนนี้ตัวผู้นะคะคนนี้ตัวเมียนะคะ หาลูกมาคนนี้เขาดูแข็งแรงดีนะคะ ตาเจ็บเหรอลูกโอ้เดี๋ยวเช็ดตาให้นะเดี๋ยวหยอดยาให้ด้วยนะลูกนะหยอดยากินยาถ่ายพยาธินะลูก นะ ชื่ออะไรดีนะ ชื่ออะไรดีนะ จ๋าตัวนี้ดูสะอาดสะอ้านเลยนะคะน้องๆสะอาดทุกตัวนะคะ น้อง ดูไม่ค่อยมอมแมมเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเช็ดตาให้ลูกหยอดยาป้ายตา หยอดยากัน น้ำยาเช็ดตา เทอร่าไมซิน ป้ายตาให้น้องนะคะนี่คือรักษาเบื้องต้นของแม่เกียงจะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้ารักษาเบื้องต้นแม่เกียงจะทำแบบนี้นะคะ เดี๋ยวก็หายนะคะแค่เป็นถ้าเจ็บตาแค่นี้เดี๋ยวก็หายนะคะ หรือถ้าเป็นแบบนี้แม่เกียงก็จะรีบรักษาถ้าเจอรีบรักษานะคะจะได้ไม่ต้องไปหาหมอนะคะถ้าเราเจอแบบนี้ แล้วไม่รีบรักษาเนี่ยน้องก็จะตาแดงตาปิ้น ขี้หูขี้ตาไหลนะคะก็จะทำให้น้องต้องได้ไปหาหมอนะคะมี FC หลายคนนะขอความช่วยเหลือแม่มาเรื่องเกี่ยวกับตาแมวนะคะแม่เกียงก็จะบอกไปหลายๆคนแล้วว่าให้รักษาเบื้องต้นด้วยตัวเองรีบถ้าเห็นน่ะรีบรักษาอย่ารอให้น้องเป็นนานนะคะให้เอาเนี่ยไม่แพงนะคะ 40-50 บาทเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็เนี่ย ยาออฟซ่าแล้วก็เทอร่าเมซินนะคะเทอร่าเมซินป้ายตาออฟซ่าเนี่ยเช็ดตานะคะนี่คือรักษาเบื้องต้นนะคะช่วยได้จริงๆนะ ไม่ต้องไปหาหมอหมดเป็นหลายๆร้อยนะคะถ้าเราเห็นน้องผิดปกติให้รีบรักษาแต่แรกเลยนะคะ เวลาเช็ดแล้วเวลาเอาเทอร่าไมซินป้ายตาน้องให้ทำตาขึ้นขึ้นลงนะคะตาน้องแดงมากเลยนะคะ แดงมากเดี๋ยวแม่แกให้กินยาก้างปลาด้วยนะคะ ป้ายไว้ทั้งสองตานะคะ ครับครับลูกครับครับ ครับหนูปลอดภัยแล้วนะลูกนะ หนูปลอดภัยแล้วนะ ปลอดภัยแล้วนะลูก ปลอดภัยแล้วนะ เดี๋ยวเอายาให้กินไปเช็ดหูก่อนลูก ไปเช็ดหูก่อนเช็ดหูก่อนดูสิ เช็ดหูก่อนนะ หูไม่ค่อยเยอะเลอะเท่าไหร่ลูกหูไม่ค่อยเลอะเท่าไหร่นะ หาปังปังบ่นอะไร ปังปังบ่นอะไรลูกน้องตาเจ็บลูกเห็นไหมเนี่ยน้องตาเจ็บ ตาถึงแดงเลยนะคะตาน้องแดงเลย ว่าไงลูก <laughs> ว่าไงลูกปังปังงอแงทำไมลูก ปังปังเอ้ย ข้าวหลามไปไหนข้าวหลามอ่ะ เฮ้ยนอนกิ้งสบายใจแล้วลูกปลอดภัยแล้วนะ ปลอดภัยแล้ว บ้านเขามีแมวอยู่ 5-6 ตัวนะคะเขาเอาแต่ตัวสวยๆไว้2ตัวนี้อาจจะไม่สวยนะคะเขาก็เลยไม่เอาไว้นะคะ เนี่ย เฮ้ย ข้าวหลาม ข้าวหลามเหรอลูก นี่น้องแต่งตัวแล้วเดี๋ยวให้กินยาก้างปลานะกินยาก้างปลาแล้วก็จะหยอดเห็บหมัดให้เขานะคะถ่ายพยาธิหยอดเห็บหมัดให้เขานะคะ ว่าไงหนุ่มๆหล่อๆพ่อใหญ่เอ้ย พ่อใหญ่ <laughs> พ่อใหญ่เอ้ย โอ้มีเสียงร้อง FC ฟังแล้วชื่นใจ ฟังแล้วชื่นใจพ่อใหญ่เอ้ย พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ พ่อใหญ่เอ้ย ครับทำตาดีๆ <laughs> ไปลูกไปไปทางอื่นไปไปไปเตยชาหยองไปทางอื่นลูกไปเร็วๆ ไปทางอื่นไปเร็วๆอย่ามายุ่งกับเขาเร็วๆ <laughs> นี่โป้ก็มาโป้ครับไปเล่นทางอื่นกันลูกไปเล่นทางอื่นนะ เล่นทางอื่นกันนะลูก พ่อใหญ่เอ้ยพ่อใหญ่ พ่อใหญ่ทำตาหวาน <laughs> พ่อใหญ่เอ้ย พ่อใหญ่เอ้ยเอาโปอย่ามาใกล้ลูกโปอย่ามาใกล้ <laughs> พ่อใหญ่เอ้ย ทำตาหวานหวานเหรอ ทำตาหวานหวานใส่พ่อพ่อแม่แม่ FC เหรอ ฮะหูหลูบเลยเหรอลูกฮะ โอ้ย <laughs> ใส่ละ ลายสวยนะพ่อใหญ่เนี่ยลายสวยนะคะตั้งแต่หยอดยาให้เนี่ยดูนะคะลายสวย นั่งตรงนี้แหละนั่งคุยกัน ตรงนี้แหละเนาะ ไม่ค่อยมีขี้หูขี้ตาเท่าไหร่แล้วตั้งแต่หยอดยาเนี่ยนะ ดูดีขึ้นเยอะเลย การที่เขามีขี้หูขี้ตาเยอะๆอ่ะมันก็อาจจะมีส่วนเกี่ยวกับ ที่เขาไม่ได้หยอดยามั้ง <laughs> ไม่เก่งคิดเอาเองนะคะ หรืออาจจะเป็นเพราะเขาแก่ก็ไม่รู้นะคะ เขาแก่เขาอายุเยอะแล้วก็ทำให้มีขี้หูขี้ตาดูอย่างลุงปุ้นนี่ลุงปุ้นหยอดยาแล้วทำอะไรทุกอย่างแล้วก็ยังมีขี้หูขี้ตาอาจจะเป็นเพราะว่าอายุเยอะมั้งเนาะ พออายุเยอะๆเข้าก็มีขี้หูขี้ตานะคะ ลายสวย ลายสวย มี FC ถามหาตัวเล็กนะคะหมาตัวเล็กนะคะน้องก็ยังมีร้องอยู่นะคะ ยังร้องเวลากินข้าวกินลงไปน้องยังมีร้องอยู่นะคะ ก็ไม่รู้จะทำยังไง แต่เจ้าของเขาก็ช่วยอย่างดีเลยนะคะช่วยจับยกตัวให้สูงให้กินที่สูงนะคะ แต่บางทีเขาดิ้นกินเสร็จแล้วเขาไม่ยอมอยู่เฉยๆเขาก็ดิ้นออกไปที่อื่นอย่างเงี้ยค่ะทำให้เขาต้องไปร้องอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าหมอบอกว่าให้เย็นกินที่สูงแล้วก็จับให้เขาอยู่สักพักหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะแต่เขาไม่ยอมอยู่นะคะ จ๋า จ๋าลูกจ้าหนูร้องทำไมคะ อ้อนแม่เนี่ยคนนี้อ้อนแม่ เนี่ยเด็กน้อยเนี่ยอ้อนแม่ นั่งรอชามข้าว คานินฟิต ของชอบ นอนร้องอยู่ในบ้านนอนตัวเล็กเอ้ยตัวเล็กเป็นไรลูก เป็นไร ฮะคันคอเหรอลูก คันคอเหรอ เออคันคอมั่งนอนร้องแง่งแง่งแง่งอยู่นั่นน่ะ โอ้ย มีแต่คนรักแม่มีแต่คนรักแม่